รวมรถ CIVIC นะครับตั้งแต่โฉม FC ไปถึงโฉม FE เลยนะฮะการอัปเกรดเบาะมาเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับได้เป็นจอมาก็จริงครับแต่นะฮะความกั๊กของ Honda ครับจะเป็นแบบ manual อยู่นะยังไม่เป็น touch screen นะครับคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยสีชื่อสีว่า Premium Sporty Blue นะครับหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองหน้าจอจะขนาดใหญ่กว่าตัวรองนะครับความใหญ่เป็นระบบ touch screen เต็มระบบครับแล้วมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะด้านข้าง Honda Lane Watch ครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับจะมีความเปลี่ยนจาก FC ก็คือจะมีสีดำแทรกเข้ามาเยอะจะไม่มีโครเมียมเลยนะฮะเพราะว่า FE มีโหมดให้อยู่ 4 โหมดนะสวัสดีครับเจ RegentHome Car วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ 4 คัน 2 รุ่นเลยนะครับเป็นรวมรถ CIVIC นะครับตั้งแต่โฉม FC ไปถึงโฉม FE เลยนะฮะก่อนจะดูคลิปเต็มนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะฮะจะเป็นตัว Civic FC นะครับ 1.8e ตัวรองท็อปนั่นเองนะฮะเป็นปี 2019 นะครับคันนี้มีการ Minor Change เรียบร้อยนะครับซึ่ง Civic ที่จอดอยู่ทางด้านนี้นะครับทุกคันนะครับ Minor Change เรียบร้อยนะสำหรับตัว FC นะครับมาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะฮะคันนี้เป็นตัวรองท็อปผมแจ้งข้างต้นไปนะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะต่างกับตัวท็อปแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะฮะมาเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถกันครับ เช่นเคยครับอาวุธใหม่นะฮะไฟของเขานะครับมี daylight มาให้เหมือนกันนะครับผมไฟเป็นหลอด LED นะฮะของไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมด้านล่างครับคลิปโครเมียมมีมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวรองผมต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะอันนี้เจ้าของเก่านะครับมีการอัปเกรดไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับเป็นกระจัง minor change เรียบร้อยนะครับ สีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำแบบนี้เลยมาดูด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ดูที่ล้อนะฮะ ล้อเนี่ยเป็นล้ออัลลอยนะครับขอบ 16 นิ้วนะซึ่งลายนี้จะอยู่ในตัวท็อปของตัวปี 18 ลงไปนะครับอยู่ในตัว EL นั่นเองแต่พอมาเปลี่ยน minor change ปุ๊บได้มาอยู่ในตัวรองมาเลยนะครับผมส่วนต่อไปครับก็คือบริเวณไฟด้านนี้นะ ตอนกลางคืนครับจะเป็นไฟที่ส่องเตือนข้างๆนะว่าเราวิ่งอยู่นะครับเป็น เขาเรียกไม่รู้ศัพท์ทางการเรียกว่าอะไรนะครับใครที่ทราบคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมออกเป็นไฟสีส้มนะครับ จะเห็นตอนกลางคืนเมื่อเราเปิดไฟนะครับผมส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำนะครับมีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อยนะครับแต่นี่เป็นตัวรองนะฮะยังไม่มีกล้อง Honda Lane Watch มาให้นะครับ ขยับมาครับ เมื่อเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็น keyless แค่ฝั่งคนขับนะฮะ ขยับมาเรื่อยๆนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับผม อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับบางท่านที่ใช้งานพวก Civic กับ Accord อยู่นะครับหรือเพิ่งซื้อไปนะครับเพราะว่าด้านในของตัวรถเนี่ยจะไม่มีปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันให้นะครับจะเปิดได้ต่อเมื่อเราปลดล็อกรถครับแล้วก็สัมผัส เบาๆแค่นี้เองนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับดูด้านหลังของตัวรถกันนะฮะอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปครับเป็นตัว minor change เรียบร้อยนะกระจังด้านล่างครับจะเปลี่ยนเป็นสีโครเมียมเรียบร้อยเหมือนกันนะครับดีไซน์ด้านหลังตามสไตล์ Civic ครับ C shape LED เต็มระบบครับกล้องส่องถอยมีมาให้นะ ที่เก็บสัมภาระครับจุใจนะฮะโครงสร้างต่างๆเดิมนะครับผม ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับตัว Civic นะเป็นรถ C segment อีกหนึ่งรุ่นนะครับเอาไปขับเดิมหรือเอาไปแต่งก็ดูดีเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ อึ๊บโอเค อันนี้ผมเข้ามาอยู่ใน Civic แล้วนะ สมบัติแรกครับที่เข้ามานั่งนะครับ ตัวรองท็อปเนี่ย คือเขาไม่ให้เบาะหนังมานะฮะได้วัสดุจะเป็นเบาะผ้านะ ซึ่งส่วนตัวผมชอบเบาะผ้ามากกว่าเบาะหนังนะ มันแบบว่าจะระบายอากาศได้ดีเนาะเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อนอยู่แล้วเนาะแบบว่าจะระบายความร้อนได้ดีมากนะครับผมอ่ะมาดู detail ของตัวรถกันเลยนะครับผมมาเริ่มที่บริเวณพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขานะวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นหนัง PVC นะครับซึ่งตัว EL นะครับหรือว่าตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นหนังแท้นะครับอันนี้เป็นหนัง PVC นะฮะแต่ข้อดีก็มีครับคือมี cruise control มาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับเป็น cruise control อยู่ทางด้านขวามือนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็น multifunction ต่างๆนะครับหน้าเบอร์ไมล์ของเขาเนี่ย จะเป็นนะครับอนาล็อกถึงดิจิตอลนะ ฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นเอง เลขไมล์ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเร่งรอบเครื่องยนต์ให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เข็มใช้งานได้ปกติทุกอย่างรอบเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับประมาณสัก700 รอบ 800 รอบได้นะครับ รอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะครับผมประมาณนี้แล้วกัน มาดูด้านข้างนะครับ Entertainment ต่างๆนะฮะอันนี้ได้เป็นจอมาก็จริงครับ แต่นะฮะความกั๊กของ Honda ครับจะเป็นแบบ manual อยู่นะยังไม่เป็น touch screen นะครับเดี๋ยวผมเล่นเครื่องเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เครื่องเสียงใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือได้ครับ รับสายต่างๆได้เนาะแล้วก็มีกล้องส่องถอยมาให้นะครับ เป็นขนาดกำลังพอดีนะฮะมาดูส่วนถัดไปกันนะครับคือเลนแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบ auto เรียบร้อยนะครับ เร่งแรงลมประมาณอุ้ยลมเย็นอยู่นะ โหมด auto ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขยับมาทางด้านล่างครับ จะมีเป็นที่ใส่พวกเหรียญเนาะ ใส่เหรียญกระจุกกระจิกนะครับ หรือบัตรทางด่วนได้นะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT ครับ เบรกมือไฟฟ้าครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับโฮเบรกมีมาให้นะฮะ โหมด Econ มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ผมวัสดุ บริเวณ ที่วางแขนครับ จะเป็นนิ่มๆนะ แต่ไม่ใช่เป็นหนังนะครับ จะเป็นผ้าเนาะนิ่มๆนะครับ ปรับสไลด์ปรับตำแหน่งได้นะครับ ใส่ cup holder ได้ 2ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะฮะ ความลึก ประมาณนะฮะฝ่ามือหนึ่งได้นะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีมากครบครันครับ แต่สิ่งที่ตำหนิเลยก็คือจะเป็นจอนะครับของทาง Honda แต่ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ครับอยากให้เปลี่ยนจอแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมมาดูส่วนถัดไปกันนะครับบริเวณคอนโซลกลาง วัสดุของเขาเนี่ยเป็น soft touch นะครับ โอเค ถือว่ารับได้อยู่นะครับ ความลึก ที่เก็บเอกสารประมาณ 1 ฝ่ามือหนึ่งครึ่งนะครับ โอเค ด้านหน้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลองนั่งแถว 2 กันดูนะครับ อึ๊บโอเค มาครับแถว2นะฮะความกว้างของห้องผู้โดยสารนะครับ legroom ประมาณ2กำปั้นครับ headroom ประมาณ1กำปั้นนะฮะวัสดุเบาะของเขาเป็นผ้าหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีที่วางแขนมาให้นะฮะเป็นแบบนุ่มๆนะแต่วัสดุจะเป็นผ้านะครับแต่นุ่มโอเคถือว่า ข้อดีก็มีครับเพราะความนุ่มของเบาะผ้าก็ไม่ได้แย่เท่าเบาะหนังนะหรือถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้ครับอยากให้ผมอัปเกรดเป็นเบาะหนังแจ้งได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับโดยดูคันถัดไปกันเป็นตัวท็อปด้วยสีหายากเลยครับผมดูตัวรองเสร็จแล้วไปดูตัวท็อปกันบ้างนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยสีชื่อสีว่า Premium Sporty Blue นะครับหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะเป็นสีน้ำเงินเปิดตัว Minor Change ณวันนั้นนะครับปี 2019 นะครับซึ่งโฉม Civic ทั้ง 3 คันตรงนี้โฉม FC นะเป็นโฉม Minor Change หมดแล้วนะฮะมาดูดีไซน์ด้านหน้ากันนะครับถือว่าในการ Minor Change เนี่ยจะเปลี่ยนอยู่ประมาณ 3 จุดหลักๆนะครับมาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะฮะก็จะมีบริเวณกระจังด้านล่างครับ ที่ต่างกับโฉมก่อน minor นะจะเป็นกระจังสีโครเมียมครับซึ่งตัว minor เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมก็จะมีตรงด้านหลังแล้วก็บริเวณล้อนะครับมาดูไปทีละจุดเลยด้านหน้านี่หลอดไฟนะครับเป็นหลอดแบบว่า LED นะครับมี Daytime Running Light มาให้นะกระจังด้านหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัว EL นะตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ต่างกับตัว RS แค่บล็อกเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ชุดแต่ง RS บางส่วนเท่านั้นเองนะครับมาดูด้านข้างของตัวรถกันนะฮะ ล้อลายเนี่ยผมแอบสงสัยนิดนึงนะเพราะว่าตัว minor change กับก่อน minor เนี่ย แม็กลายเนี้ยจะเป็นแม็กสำหรับตัวที่ก่อน minor แต่เป็นตัวรองแต่พอเป็นตัวท็อปปุ๊บสลับแม็กมาใส่ในตัวท็อปผมก็งงเหมือนกันนะฮะแต่สีของเขาเนี่ยเป็นสี Smoky Grey นะครับมีการเปลี่ยนสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูที่กระจกด้านข้างของตัวรถกันครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีกล้อง Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยนะครับเพราะเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับผมไฟเลี้ยวครับเป็น LED มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับขยับมาครับ ที่บริเวณมือเปิดประตูจะได้เป็นสีโครเมียมครับเป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยนะครับผมถือว่าสะดวกสบายนะระบบเนี้ยผมชอบนะครับอ่ะขยับมาเรื่อยๆครับด้านหลังขยับมานะครับเป็นคลิปโครเมียมนะครับจะตัดโครเมียมเยอะนิดนึงนะฮะมาดูที่ด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะครับดีไซน์ของเขานะตามสไตล์ Civic FC ครับไฟเบรกจะเป็น C shape นะครับเป็นหลอด LED เรียบร้อยนะฮะ ส่วนหลอดไฟเบรกไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ นะครับขยับมานะครับมีกล้องส่องถอยมาให้เรียบร้อยโลโก้ Honda ครับและอย่างหนึ่งในการ Minor Change ครับกันจังกันชนด้านล่างตรงนี้นะครับจะตัดด้วยโครเมียมนะซึ่งตัวก่อน Minor นะครับจะไม่เป็นโครเมียมเนาะคันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบคันนะครับแต่ไม่มีปลายท่อจะซ่อนอยู่ทางด้านล่างนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะโลโก้ iVTEC ครับคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานผมให้ดูซอกสีสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เป็นสีเปิดตัวนะครับอาจจะดูแปลกหูแปลกตาสักเล็กน้อยนะฮะให้ดูโครงสร้างตัวรถครับสีเดิมนะฮะลงเล่มเรียบร้อยนะครับ mark ต่างๆเดิมนะครับมาดูที่เก็บสัมภาระกัน อึ๊บโอ้โห ผมเหยียดไปยังไม่สุดเลยนะครับ มองด้วยตาเปล่าครับสามารถจุเข้าของได้จุใจนะครับไม่ว่าเป็นกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ครับประมาณ2ใบถึง3ใบจัดดีๆทำได้สบายครับมาดูยางอะไหล่กันบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยไม่ลงไม่แรงนะครับไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับสำหรับตัว Civic FC คันนี้ ถือว่าโอเคด้านนอกครับรอแล้วเอาการ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันครับว่าออปชันฟีเจอร์ต่างๆจัดหนักจัดเต็มไหมไปดูกันครับ โอเคเราขึ้นมานั่งแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาอยู่ในตัว Civic FC แล้วนะเป็นตัวท็อปนะครับ โอเคผมปรับแอร์สักเล็กน้อยคันนี้เป็นแอร์ Climate นะที่ผมแจ้งผมก็จะแจ้งตลอดในไลฟ์สดนะครับเป็นแอร์ Climate โอเคเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นแล้วกัน <laughs> อยากเล่นชอบตรงนี้นะอ่ะมาเริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวด้านในนะครับผมวัสดุนะครับเบาะ คู่หน้าเนี่ยจะเป็นทรงกึ่ง bucket seat นะครับจะมีความรับสรีระของเรานิดหนึ่งนะฮะแต่ตามสไตล์ Honda ครับกักนะครับผมตัวท็อปให้เบาะไฟฟ้ามาแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะผมต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับเป็นไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวส่วนฝั่งด้านข้างนี้จะเป็นปรับแบบ manual อยู่นะ คือความกักของ Honda นะครับผมอ่ะมาดูส่วนต่อไปกันครับก็คือบริเวณพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย3ก้านนะ แล้วก็มี cruise control มาให้ครับเพิ่งเป็น standard ของตัว Civic อยู่แล้วเนาะจะมี cruise control ให้ตั้งแต่ตัว E แล้วเนาะด้านซ้ายมือครับจะเป็นการบังคับ multifunction ต่างๆขวามือจะเป็นบังคับ cruise control ครับหน้าปัดเดินไม้จะต่างกับตัวรองท็อปแค่จะเป็น full digital เต็มระบบนะเพราะแบบตัวรองเนี่ยจะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับคันนี้ว่านมัดต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ รอบเครื่องยนต์ขึ้นนิ่งๆนะครับผมบอกครบคันครับบอกความเร็วบอกรอบเครื่องยนต์บอกแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับความร้อนแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำมันนะฮะมาดูที่บริเวณ Entertainment ตรงกลางกันนะครับผมหน้าจอจะขนาดใหญ่กว่าตัวรองนะครับความใหญ่จะใหญ่กว่านะฮะเป็นระบบ touch screen เต็มระบบครับแล้วมีกล้องมาให้เรียบร้อยนะด้านข้าง Honda Lane Watch ครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับแล้วกล้องส่องถอยครับเช่นเคยมีมาให้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นเครื่องเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับจะได้ฟังอรรถรสว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะ
Wanna try to make plans.
เสียงใช้ได้นะตัวท็อปนะครับเครื่องเสียงโอเคเลยเหตุผลที่ไม่เปิดเสียงนานๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับ Android Auto ได้มี Bluetooth ครับแล้วก็เชื่อมต่อ Honda Connect ได้แอปของทาง Honda นะฮะ Air เป็น Air Auto แบบ Climate ครับวิธีใช้งาน Climate ครับกดปุ่มตรงนี้ ปุ่มทางด้านบนนะครับ จะแบบว่าจะทำให้แบบรถของเราดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะเร่งแรงลมต่างๆนะครับผมกด AC off on นะครับทิศทางลมแอร์ต่างๆสามารถบังคับได้ผ่านหน้าจอเลยนะ ถือว่าทำให้ มีฟีเจอร์ต่างๆในการเล่นเยอะมากเลยนะครับซึ่งตัวรองจะไม่มีมาให้นะฮะมาดูด้านล่างของตัวรถกันนะครับจะเป็น ที่วางพวกเหรียญต่างๆนะฮะ ทางนี้ไม่มี wireless charger มาให้นะครับแอบเสียดายเหมือนกันนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT ครับแล้วก็ด้านข้างของอุโมงค์เกียร์นะครับจะมีเป็นโฮเบรกมาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้าครับแล้วก็จะมีเป็นโหมด Econ มาให้นะคันนี้มีโหมดเป็นแค่โหมดเดียวคือโหมด Econ นะครับซึ่งตัว FE ที่ผมจะพาไปดูต่อจากนี้มีให้ถึง4โหมดเลยนะครับ มาดูส่วนต่อไปนะคะก็คือบริเวณที่พักแขนครับ วัสดุของเขานะครับเป็นหนังนะครับปรับ ได้นะครับ ปรับ ตำแหน่งต่างๆได้นะครับมี cup holder มาให้2ตำแหน่งนะครับ ปรับมาก็เหลือตำแหน่งเดียวได้นะครับเปิดมาปุ๊บ ความลึกครับประมาณฝ่ามือหนึ่งได้นะฮะวัสดุด้านล่างจะเป็นพรมนะครับพลาสติก ABS ขึ้นรูปมานะฮะ ถือว่าฟีเจอร์ที่ให้มาค่อนข้างครบครันนะครับมาดูวัสดุบริเวณ คอนโซลกลางกันนะฮะวัสดุด้านบนเนี่ยจะเป็น soft touch นะครับจะเป็นหนังนะฮะตัดด้วยพลาสติก ABS ขึ้นรูปนะครับผมตัดด้วยสีออกสี silver silver นิดหนึ่งนะฮะ มาดูที่เก็บอุ้ยอันนี้ไม่เป็น soft close นะครับ เปิดมาดังปึ้งเลย ความลึกครับประมาณฝ่ามือครึ่งได้นะฮะสำหรับตัว Civic FC คันนี้นะฮะ มาดูส่วนถัดไปกันนะครับ ก็คือบริเวณที่บังแดดมีกระจกมาให้แต่ไม่มีไฟมาให้นะฮะ โอเค ไฟส่อง map นะครับ แยกซ้ายขวาเป็นสีส้มนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองมานั่งข้างหลังดูครับ ว่าจะกว้างขวางไหมนะ โอเค ความกว้างนะครับ feeling แรกได้ขึ้นมานั่งเลย กว้างมากๆนะฮะเหยียดขาได้สุดเลยนะครับ ผมสูง 175 ครับ legroom เนี่ยประมาณ 2 กำปั้นกว่าๆเลยนะ headroom ประมาณกำปั้นหนึ่งนะฮะวัสดุด้านหลังเป็นหนังเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี ที่วางแขนมาให้นะครับกับ cup holder เนาะวัสดุเขาเป็นหนังนิ่มๆนะครับนิ่มนิ่มมากๆเลยนะ นะฮะประมาณนี้การดีไซน์ด้านหลัง ถือว่าครบครันครับสิ่งที่ต้องมีนะฮะที่วางแขนเอ่ย cup holder เอ่ยเบาะหนังเอ่ยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อคันข้างๆกันคันสีขาวนะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันนะครับ จะเป็นสีขาวตรงรุ่นของ Civic นั่นเองนะคะอันนี้เป็นตัวรองท็อปนะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ของเก่าเนี่ยอัปเกรดมาให้พอสมควรนะครับ มาดูดีไซน์ของตัวรถกันนะฮะ ด้านหน้านี่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ จะต่างกับตัวท็อปแค่เขาไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เท่านั้นเองนะฮะ หรือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้ครับ อยากได้ติดตั้งไฟตัดหมอกสามารถแจ้งได้เลยนะเหมือนคันเทานะครับมีตัดหมอกมาให้เนาะ คันขาวสามารถติดตั้งให้ได้นะครับ ดูด้านข้างของตัวรถกันนะฮะ ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับ เป็นตัวรองนะฮะ จะเป็นสีขอบ 16 นิ้วนะครับ สีดำปลัดเงา <laughs> ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะเป็น กระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อยนะฮะ กันสาดมีมาให้เรียบร้อยครับ ตรงรุ่นของทาง Civic นะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ขยับมาทางด้านหลังครับ ดีไซน์ถือว่าโฉบเฉี่ยวแน่นอนนะฮะ Civic ทั้งที่ สีขาวเนี่ยสีเขาเป็นขาวมุกๆนะครับ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยสวยกว่าในกล้องเยอะนะครับผม ดูด้านหลังกันนะฮะ ไฟเบรกเป็นทรง C shape เรียบร้อย LED เต็มระบบครับ โลโก้ Civic ครับ VTEC เป็นตัว minor change นะครับกระจังกันชนด้านล่าง minor change เรียบร้อยนะครับผม บอดี้โครงสร้างต่างๆเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการชนโดนมาแน่นอนนะครับผม inspection ให้จากบริษัทชั้นนำนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับคันนี้มีการอัปเกรดเบาะมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เอาเสียงเข้าก็ได้ เดี๋ยวพี่
เนี่ยก็เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูแบบแป๊บๆนั่นก็พอ
โอเคเจนต้องขึ้นมานั่งสินะ
แค่บอกว่าภายใน feeling ไม่ต่างกับตัวนู้นแค่เบาะหนังเฉยๆทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
โอเค โอเค โอเค
ต่อเลย3 2 1
มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับคันนี้เป็นตัวสีขาวเนาะที่ผมแจ้งข้างต้นไหมครับเจ้าของเก่านะครับมีการอัปเกรดเบาะมาเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดคันเทาอยากได้เบาะหนังครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วผมจัดหนักจัดเต็มให้ได้นะครับผมออปชั่นต่างๆเหมือนกันเป๊ะพี่จ๋าต่างกันแค่หนังแค่นั้นเองนะฮะทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันจะเปลี่ยนโฉมกันแล้วเนาะเป็นตัว FE เดี๋ยวไปดูกันครับมาต่อที่คันสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะจะเป็น Civic FE ครับ 1.5 Turbo RS คันนี้เป็นปี 2021.22 นะฮะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับบล็อกเครื่องยนต์ครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรครับ VTEC Turbo นะฮะอัตราเร่งแซงถือว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับผมดีไซน์จะมีการ minor change เปลี่ยนโฉมไปเลยจากโฉม FC มาเป็น FE นะครับซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันของ Civic นะฮะมาเริ่มกันที่ detail ของตัวรถกันนะครับเดี๋ยวพาดูออปชันต่างๆนะทั้งนอกรถทั้งในรถนะครับผมคันนี้ผมแจ้งข้างต้นไปครับเป็น RS นะและตัว Civic ของ FE เนี่ยจะมีความเปลี่ยนจาก FC ก็คือเพราะตัวโฉม FC ใช่ไหมมันจะมีแบบว่าคิ้วโครเมียมเยอะนะครับบริเวณกระจังด้านหน้ากระจังด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะมีตัดโครเมียมเยอะนะฮะแต่พอเป็น FE ปุ๊บครับจะมีสีดำแทรกเข้ามาเยอะจะไม่มีโครเมียมเลยนะฮะดีไซน์จะดูสปอร์ตมายิ่งขึ้นนะครับผมแล้วคันนี้ได้เป็นชุดแต่ง RS รอบคันครับ ชุดแต่ง RS ที่ได้มานะฮะจะมีตั้งแต่กระจังด้านล่างครับ กระจังสเกิร์ตด้านล่างนะฮะกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสี piano black นะครับผมโลโก้ RS ชัดเจนนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถกันถัดไปนะฮะก็คือจะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานครับเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นของชุด RS เลยจะได้เป็นแม็กลายนี้นะครับสี piano black แบบนี้นะฮะจะมีความคล้ายกับตัว FL5 อยู่นะครับล้อแม็กอันนี้เนาะ ส่วนถัดไปครับ กระจกด้านข้างนะฮะเป็นสี piano black ครับแล้วก็มีกล้อง Honda Lane Watch อยู่ทางด้านล่างนะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ปลายกระจกนะฮะเมื่อเปิดประตูครับ RS จะได้เป็นสี piano black นะครับเป็นแบบ Smart Keyless เรียบร้อยนะฮะกุญแจอยู่ใกล้ปลดล็อกรถได้นะฮะผมขยับมาครับด้านบน กันสาดครับสีดำตรงรุ่นของ FE นะฮะเราจะตัดด้วยสีดำตาม เสา A เสา B เสา C เนี่ยจะตัดด้วยสีดำเป็น Piano Black หมดเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับมาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะฮะผมชอบด้านหลังเขามากเลยนะครับไฟเบรกเป็น Full LED เต็มระบบครับไฟเลี้ยวไฟถอยด้วย LED เช่นเดียวกันนะฮะโลโก้ Civic สีโครเมียมแบบนี้ครับ โลโก้ RS นะแล้วทางด้านบนนะฮะจะมีเป็น ducktail สี Piano Black เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันแล้วก็กด downforce ในความเร็วสูงนะครับผม ครีบฉลามด้านบน Piano Black เช่นเดียวกันนะฮะกล้องส่องถอยครับเซ็นเซอร์ถอยปลายท่อคู่มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมเร่งเครื่องยนต์ให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ เพื่อฟัง feeling เนาะ ถือว่านะครับเป็นเสียงเครื่องยนต์เนี่ยที่ให้อรรถรสในการขับขี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เป็นปลายท่อเดิมนะครับไม่ได้ท่อดังนะ แต่ก็ performance พี่จ๋าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันครับพาวนดูรอบรถแล้วเนาะภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าออปชันนี่จัดหนักจัดเต็มให้มากๆนะครับผม มาขึ้นมานั่งแล้วนะผมเบาเสียงก่อน เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะฮะโอเคมาดูออปชันที่เขาให้มาครับสำหรับตัว Civic FE นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะ อย่างแรกเลยครับ ผิวสัมผัสเบาะของเขานะ จะเป็นเบาะผ้า Alcantara นะครับ สลับกับหนัง นะฮะเดินด้ายสีแดงทั้งคันนะครับผมเพราะมี ในส่วนถัดไปนะก็คือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับผมปรับให้ดูเล็กน้อยแล้วกัน ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย3ก้านนะ multifunction เรียบร้อยครับเป็นหนังแท้นะ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นการบังคับ Entertainment ต่างๆนะฮะด้านขวามือครับเป็นการบังคับ Adaptive Cruise Control นะระบบความปลอดภัยมีให้ครบครันครับไม่ว่าเป็น Honda Sensing ต่างๆเนาะเตือนออกนอกเลนนะครับ เตือนชนหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะฮะเป็น Full Digital เต็มระบบนะครับ แต่เมื่อเราเปลี่ยนโหมดขับขี่ครับจะพบว่า FE มีโหมดให้อยู่ 4 โหมดนะเปลี่ยนโหมดปุ๊บครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่เห็นไหมจะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับผม มีให้ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ จะเป็นโหมด Eco นะครับ Sport แล้วก็ Normal นะฮะ อีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมด Individual ครับ สามารถตั้งค่าต่างๆเองได้นะฮะผม มาดูส่วนถัดไปของตัวรถกันนะครับ ก็คือบริเวณจอกลางนะครับ จอของเขาในขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ เป็นจอทัชสกรีนเต็มระบบครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto สามารถดูแบบว่ากล้องได้นะครับ ผมเปิด Honda Lane Watch ให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ วิธีเปิดมีแบบ2วิธีครับ วิธีแรกคือการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ วิธีที่2ครับคือการกดปุ่ม Honda Lane Watch นะครับ จะสามารถเปิดค้างไว้ได้ตลอดได้เลยนะครับผม และคันนี้นะฮะมีกล้องส่องถอยหลังให้เรียบร้อยอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องเสียงของเขาเนี่ยเป็นเสียงของ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวก่อนปีก่อน Minor นะเพราะ Minor เนี่ยจะได้เป็นเครื่องเสียง Bose นะฮะแต่ feeling เนี่ยเสียงไม่ต่างกันผมเร่งเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เสียงถือว่าเพาะใช้ได้เลยนะฮะมาดูส่วนถัดไปกันครับก็คือบริเวณ แผงรังผึ้ง นะฮะตรงคอนโซลแอร์นะฮะผมชอบนะ ดีไซน์เขาจะมีความหรูหรามากเลยนะฮะแต่เขาคำนวณมาอย่างดีแล้วเนาะแล้วตรงกลางเนี่ยจะมีเป็นไฟผ่าหมากมาให้นะครับผมในส่วนของแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้แบบ dual zone นะฮะเร่งแรงลมให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกัน แอร์เย็นฉ่ำมากผมชอบ feeling แอร์เขานะเวลาบิดจะดังก็แก๊กๆนิดหนึ่งนะฮะส่วนต่อไปครับขยับลงมาด้านล่างนะครับมีเป็นที่ชาร์จ power outlet เรียบร้อยนะครับที่ชาร์จแบตแบบไร้สายเนาะสามารถชาร์จพวก iPhone หรือ Android บางรุ่นที่มีรองรับ MagSafe นะครับส่วนต่อไปคือเป็นเกียร์ครับ เกียร์เขาเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะฮะสามารถปรับเล่นโหมด manual ได้นะครับเพื่อรองรับกับ Paddle Shift บริเวณตรงพวงมาลัยนะครับผมพร้อม cup holder จำนวน 2 ตำแหน่งครับขนาดใหญ่เนี่ยนะสามารถใส่แบบแก้วน้ำใบใหญ่ได้สบายๆเลยนะฮะโหมดขับขี่ครับปรับตรงบริเวณด้านตรงนี้นะมีโหมดให้ 4 โหมดนะครับผมขยับลงมาทางด้านล่างครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็โฮเบรก มีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผม จะมาดูที่พักแขนกันบ้างครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นหนัง เปิดมาครับผมจูเข้าแล้วก็มีที่แยกมาให้นะแบบใส่พวกเหรียญเหลือนเนาะความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับถือว่า ใส่ของกระจุกกระจิกได้อยู่นะครับ มาดูคอนโซลกลางกันบ้างนะฮะวัสดุของเขาเป็น soft touch เรียบร้อยนะครับผมตัดด้วยสี piano black ครับแล้วก็ที่เก็บเอกสารครับเป็น soft close เรียบร้อยนะนี่ประมาณนี้ครับสำหรับด้านหน้านะอุ้ยลืมบอกไปนะครับคันนี้มีเป็นไฟส่อง map นะครับเป็นแยกซ้ายขวานะครับเป็นหลอด LED สีขาวนะครับที่บังแดดไม่มีไฟมาให้นะอันนี้ผมเสียดายนะ น่าจะมีไฟมาแต่ไม่มีไฟแล้วมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้ด้านหน้าเดี๋ยวเราลองมานั่งด้านหลังกันดูครับว่าคนสูงแบบผมจะนั่งได้ไหมไปดูกันครับ เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งกันเลยพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้โห feeling นะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกผมดูเหมือนว่าข้างหลังจะแคบนะแต่กว้างมากเลยนะฮะผมสูงนะครับ175ได้2เล็กได้2กำปั้นเลย legroom headroom ประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับผม อ๋อโอเคถือว่าทำได้ดีนะฮะในรถ C segment นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับวัสดุเป็นเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะจะเป็นหนังนะครับสลับกับผ้า Alcantara เนาะให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับที่วางแขนมีมาให้เรียบร้อยนะ feeling การนั่งก็จะเป็นประมาณนี้อุ้ยแต่มันเตี้ยไปนิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือข้อเสียละเตี้ยไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่สรีระนั่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พร้อม cup holder จำนวน2ตำแหน่ง วัสดุแผงประตูด้านข้างครับเป็นสี piano black เหมือนกันนะครับตัดกับสีดำ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ด้านซ้ายมือนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่เก็บสัมภาระบริเวณฝาท้ายด้านหลังกันนะครับ มาดูนะครับว่าจะจุเข้าของได้จุใจไหมนะครับไปดูด้วยกัน โอเคดูด้วยตาเปล่านะครับความลึก อุ้ยลึกมากเลยนะแขนผมยื่นไม่สุดอะนะฮะสามารถใส่บอพวกกระเป๋าเดินทางนะครับไซส์25 นิ้ว 30 นิ้วได้สบายๆเลยนะฮะแล้วก็ body โครงสร้างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้นะครับอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบครันนะครับสีเป็นสีเดิม ประมาณนี้นะกันสำหรับการดูออปชั่นต่างๆของตัว Civic FE ที่เขาให้มานะครับผม เป็นไงบ้างครับกับ Civic ทั้ง 4 คันที่ผมมานำเสนอนะ ไม่ว่าจะโฉม FC ครับตัวรองตัวท็อปเนาะโฉม FE ครับตัว 1.5 Turbo นะครับชุดแต่ง RS ด้วยท็อปสุดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังค่าตัวกันดีกว่านะครับสำหรับตัว Civic FC ครับ 1.8e ปี 19 Minor Change นะครับสีบรอนซ์คันนี้นะฮะราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ เรทผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาท ตลอดสัญญา เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมสำหรับตัวสีบรอนซ์คันนี้นะครับมาดูคันถัดไปกันนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นตัว Limited Edition นะครับเป็นตัว 1.8 EL ปี 19 เช่นเดียวกันนะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 579,000 บาท เรทผ่อนต่อเดือนนะครับกรณีฟรีดาวน์อยู่ที่ 9,000 ถึง 11,000 บาท ตลอดสัญญานะครับ อีกคันหนึ่งเป็นคันสีขาวนะครับคันนี้ราคาจะค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะฮะเพราะหนึ่งเลยเป็นสีขาวคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยไมล์เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับราคาเขาอยู่ที่ 579,000 บาทครับเรทผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาท ตลอดสัญญาเท่านั้นนะสำหรับตัว Civic 1.8e สีขาวคันนี้นะครับปี 19 เช่นเดียวกันนะครับขยับมาเปลี่ยน generation ครับเป็นตัว Civic FE 1.5 Turbo RS ครับปี 2021.22 ครับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 825,000 บาท กรณีฟรีดาวน์ครับเรทผ่อนอยู่ที่ 15,000 บาท ตลอดสัญญาครับ เป็นไงบ้างครับ ทุกคันที่ผมมานำเสนอวันนี้นะรถทุกคันของทาง Regent Home Car ครับ มี inspection ให้ครับ เล่มครบ เอกสารครบ พร้อมโอน ใครที่กำลังตามหา Civic ไว้ใช้งาน ผมแนะนำเลยครับ ผมมีให้เลือกมากมาย มากกว่า 10 คัน อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เรามานำเสนอนะครับผม หากชอบคลิปแนวนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วย เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car วันนี้ผมเจ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ